สวัสดีครับ ผมนายวรนุช แซ่โค้ยครับ เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตครับ ทำงานมา หนึ่ง ปี แปด เดือน สิบ วันครับ ตอนแรกก็ รู้สึกอายๆกล้าๆกลัวๆครับ แต่พอได้มาทำได้สัมผัสก็จริงก็มีเพื่อนๆพี่ๆร่วมงานก็เป็นคนบ้านเดียวกันมั่ง จังหวัดใกล้เคียงมั่งก็สนิทสนมเป็นมิตรที่ดีครับ ก็ รู้สึกทำงาน happy ดีครับทุกวันนี้ ตอนแรกก็ รู้สึกว่าตำแหน่งมันไม่ใหญ่ไม่สูงหรือพิเศษวิสงอะไรนะครับ แต่พอได้มาทำก็ รู้สึกว่าหน้าที่นี้มีคุณค่ามากครับ เพราะว่าทั้งเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย ทั้งช่วยลูกค้าได้บริการลูกค้าได้ ก็ถือว่าน่าประทับใจในส่วนตำแหน่งนี้ครับ บวกกับหลายอย่างครับ ทั้งลูกค้ามั่งเพื่อนๆที่ทำงานหัวหน้าชุด หัวหน้าแผนกอะไรก็อบรมกันมาแล้วก็ทำงานก็ มันเปลี่ยนไปเองอะครับพี่เพราะว่า มัน happy แล้วก็กลมกลืนไปหมดนะครับ ช่วยเหลือลูกค้าที่เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือมารถฉุกเฉินนะครับ ก็ช่วยเคลียร์อำนวยความสะดวกการจราจรนะครับเพราะมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่แล้ว เพื่อให้ผู้ป่วยหรือลูกค้าที่ฉุกเฉินมาได้เข้าไปถึงห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลกรุงเทพได้รักษาให้เร็วที่สุดครับ แค่นี้ลูกค้าก็ประทับใจครับ ภูมิใจในหน้าที่และตำแหน่งของตัวเองครับที่ได้ทำอยู่ทุกวันได้ช่วยเหลือลูกค้าช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน อย่างเช่นเหมือนล้อรถเขายางแบนเราได้ช่วยเราก็ได้รู้สึกดีแล้วครับ ก็หลายๆอย่างครับปะปนกันไปครับ แล้วก็ได้บริการเขาให้ถึงใจเขาให้เขาได้ประทับใจให้เขาได้เอ่ยคำชื่นชม หรือให้เขาได้ยิ้มแย้มให้เราแค่นี้ก็รู้สึก อิ่มเอมใจแล้วครับ เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ซื่อตรงครับ ก็คือต้องซื่อสัตย์แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ให้เข้มแข็งครับก็บริการด้วยใจครับ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ต้องเต็มที่กับมันครับ